สวัสดี ยังจำชื่อนี้ได้ไหม พจมานพิมพ์จันทร์นั่นไง ยังจำกันได้ไหมหนอ
ห่างหายจากเวทีเพราะงานจ้างน้อยลงแต่ความรักในเสียงเพลงที่สร้างชีวิตมาตั้งแต่วัยเยาว์ทำให้พจมานพิมพ์จันทร์เชื่อมต่อกับแฟนๆผ่านหน้าจอ Facebook เผยแพร่วิดีโอสดส่งเสียงร้องทักทายและพูดคุยแทนความคิดถึงและยิ่งหวนได้ถึงวันวานสมัยได้แชมป์จากงานประกวดเพลงลูกทุ่งประจำปีที่สรรบุรีจังหวัดชัยนาท
ลืมกันหรือยัง เคยร้องเพลงให้ฟัง ตั้งหลายพอสอ เคยชมเสียงหวานนั่นหนอ และให้ฉายาเจ้าแม่พจมานพิมพ์จันทร์เกิดนครสวรรค์ อำเภอลาดยาว ประกวดร้องเพลงในวัยเยาว์เหมือนใครใคร
ได้ควายเผือกเป็นรางวัลเบิกทางให้เห็นแววศิลปินจนมีโอกาสทำอัลบั้มเพลงแนวหวานมากกว่า 40 อัลบั้ม
หนึ่งเดียวนะคะ รางวัลชนะเล
ทั้งลูกทุ่งลูกกรุงนำมาเรียงร้อยเป็นเนื้อเพลงจำได้ไหมแทนชีวิตและงานที่ผ่านมาของเจ้าของฉายาเจ้าแม่เพลงหวาน
ิศได้ควาย คนเดียวในประเทศไทย ไม่เหมือนใครใครภูมิใจจริง ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พอสูงแค่นี้ ดิ้นพลาดพลาดพลาดข้างใต้ถุนเวทีตอนนั้นน้องนุ๊กก็ไม่รู้ว่าข้างล่างมันเป็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหนูลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรู้ไหม เองร้องเลยไม่รู้เสียงเพราะหรือว่ายังไงควายข้างล่างตื่นหลุดไปแล้ว <laughs> ว่าอ้าวควายคืออะไรควายคือรางวัล หลุด ทีนี้เขาก็จับควายมาผูกใหม่ มาผูกไว้ใต้ถุนเวทีคือมันก็น่าตลกปกติเราร้องประกวดร้องเพลงอ่ะเราจะต้องมีรางวัลโชว์เป็นถ้วยรางวัลเป็น อะไรก็แต่โชว์บนเวทีแต่อันนี้รางวัลอยู่ใต้ถุนเวที <laughs> แต่ถ้าเป็นเงินจะตีราคาเป็น 8,000 ยุคโน้นนะ เยอะนะคะ พ่อบอกเงินมีแล้วขอเอาควายก็แล้วกัน <laughs> ต้องเอาควายไปให้พ่ออันนั้นค่ะคือตอนนั้นนะคะคือประกวดจนไม่มีที่ประกวดแล้วอะค่ะไลฟ์สดกลางคืนก็อีกแบบหนึ่งกลางวันก็สว่างดีเนาะถ้าหากวันนี้ร้องให้ฟังไม่ได้หมดทั้งหมดก็จะจัดให้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็ทักทายแฟนเพลงของพี่นุชพจมานด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะนี่คือรายการลั่นทุ่งนะคะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะอันนี้ได้มีพี่หนุ่มรังสีเข้ามาดูด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะพี่หนุ่มจะแอบเข้ามา
อ่า
อยู่ตลอดเวลาแวะเวียนเข้ามาจะมีศิลปินหลายๆท่านที่เป็นเพื่อนเพื่อนกัน
ค่ะ
คุณน้องจันทราธีรวรรณก็เป็นเพื่อนกันก็เข้ามาดูกันด้วยค่ะ
ค่ะค่ะพอได้เห็นแบบนี้นะคะก็เลยได้เห็นค่ะว่าพี่นุชเองเนี่ยก็ได้พูดคุยทักทายกับแฟนๆผ่านโลกโซเชียลนะคะอาจจะมีร้องเพลงสดบ้างแล้วก็ร้องกับซาวบ้างซึ่งก็ทำให้หลายคนนั้นยังคงได้ยินแก้วเสียงนี้แหละค่ะที่เคยชนะใจกรรมการมานับเวทีไม่ถ้วนเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้รางวัลเป็นควายเผือกก็มีแล้วก็เคยมีผู้ชมที่ดูจนเหมือนเชียร์จนปรบมือจนตกบ่อก็มี
ค่ะ ตกบ่อค่ะไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ๋ยพี่เอ๋ยจะจริงหรื อเปล่า
ความประทับใจจากวันวานที่เคยร้องเพลงคิดถึงจริงๆหรือคะเพลงแก้เพลงดังคิดถึงจังเลยจนได้แชมป์เมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้วทำให้เจ้าแม่เพลงหวานนำกลับมาบันทึกเสียงใหม่พร้อมทำอัลบั้มใหม่ในรอบ 15 ปีมีเพลงเหงาเพลงแก่แต่ดูดีแต่งเองทั้งอัลบั้มจากประสบการณ์ในวงการที่สั่งสมเผยแพร่เป็นซิงเกิลแรกๆทั้งที่ไม่มีสื่อช่องเคเบิลในมือเหมือนเมื่อก่อนและพยายามพลิกคืนมาสู่เวทีด้วยการเสี่ยงดวงไปโชว์ตามร้านอาหารต่างประเทศทั้งเยอรมันและญี่ปุ่นแม้ลงทุนสูงแต่ผลตอบรับจากแฟนเพลงค่อนข้างดีทำให้พจมาน พิมพ์จันทร์ยังไม่จนเส้นทางอาชีพที่รัก
ไม่เคยหวั่นไหว หลายๆคนก็บอกว่า ส่วนใหญ่เขาจะต้อนรับเฉพาะนักร้องผู้ชาย เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ไปอยู่เยอรมันผู้หญิงจะไปได้สามีที่เป็นชาวต่างชาติเป็นเยอรมัน คือคนที่เที่ยวจะเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นเขาจะได้รับการตอบรับมากที่สุดคือต้องเป็นผู้ชาย แล้วก็จะต้องร้องเพลงสมัยใหม่ แล้วก็จะต้องร้องเพลงหมอลำอะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่ว่ามีคนเขาก็บอกว่า คุณนุ้ต้องทำใจนะ ถ้าเกิดไปแล้วไม่ได้รับการตอบรับถือซะว่าไปเที่ยว แต่พอเราไปปุ๊บมันตรงกันข้ามเลยอ่ะ เพราะว่ามันไม่เคยมีใครไปร้องอมตะแบบนี้ คือแฟนคลับเยอะมาก ต้อนรับมากๆทุกที่ ยังภูมิใจและรอที่จะไปอีกค่ะ ที่จริงจะต้องไปแล้วแหละ บังเอิญมาป่วย
ในช่วงรักษาไทรอยด์เป็นพิษเหนื่อยอ่อนง่ายหัวใจเต้นเร็วพบอาการเมื่อ 2 เดือนที่แล้วพจมาน
กราบสวัสดี
พิมพ์จันทร์จึงต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ
ชื่อนี้ได้ไหม
และพักตารางทัวร์ต่างประเทศระยะหนึ่ง
พจมานพิมพ์จันทร์นั่นไง
ก่อนที่ปัจจุบันจะเตรียมตัวเดินทางต่อเพราะเป็นเวทีให้นำผลงานทั้งใหม่และเก่าไปถึงคนฟังอีกกลุ่มที่ยังมอบโอกาส
ยังจำกันได้ ไหมหนอ ลืมกันหรือยัง
และเป็นสีสันชีวิตอีกแบบบนเส้นทางอาชีพนักร้องที่เจ้าตัวไม่เคยหมดความตั้งใจ
เคยร้องเพลงให้ฟัง ตั้งหลายพศ
น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS
เคยชมเสียงหวานนั่นหนอ
รายงาน
และให้ฉายาเจ้าแม่เพลงหวาน